ค่อยๆจุ่มก่อนมันร้อง
ค่อยจุ่มก่อนนะจุ่ม จุ่มกี่ครั้งอะ
จุ่มตรงขาให้มันชินก่อนเนี่ยพี่โนไม่ได้หรอกมันร้อง
จุ่ม จุ่ม
มาให้แม่ดีกว่าคราวที่แล้วยังไม่ค่อยร้องดังขนาดนี้เลยลูกพับอ่ะเอามา
จุ่ม จุ่มเอาไป อาบน้ำอีกรอบนะครับตรงนี้ที่ใหม่นะครับไม่ใช่ที่เดิม มันร้องมันร้อง
ตัวหนูเหม็นตัวหนูเหม็นเออจริงๆเราต้องตัดเล็บให้มันก่อนแล้วเนี่ย
ตัวหนูเหม็น ตัวหนูเหม็นลูก
ดูดิเล็บโคตรยาว
ก็แม่ก็อยาก ตัวหนูเหม็นลูกลูกต้องอาบน้ำนะ
ดำมันมาเลยมาขู่น้อง
ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมา
ไม่ต้องใส่น้ำจุ่ม
ทายาหม่อง
ต้องใส่น้ำ
20 กล่องก็ไม่หาย
ต้องใส่น้ำ
เลย อย่าอย่าอย่าซ่อม จมอย่า โอ้ย
โอ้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 
น้ำเย็นเหรอ
คราวที่แล้วยังไม่ขนาดนี้เลย
อาบน้ำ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 
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้ว
นี่อย่าหยุดหยุดหยุด เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้ไปหาแม่นะปกครองตัวเองนะน่ะ อุ้ยเห็นหน้าเต็มเต็มอ่ะ
เอามันไม่ได้โน้ตมา ถืออันนี้ให้แม่
ทำจันเนี่ย
ถือดีๆอย่าให้โดนหน้ามันนะ
ก็อยู่หลังคาตกลงมา
ไม่ร้องร้องทำไมล่ะ
ทาง20กล่อง
ก็ไม่
นี่ทุกคนเนี่ย
มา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  อ่ะไปโน้ตถือ
โอเคนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะโดนหน้ามันลูก
เมื่อกี้มันกระดานสาธิตเฉยๆ เฮ้ย
ตัวนี้หางยาว
นี่ยา โอ้ยยาลูกโอ้ยยา
อ่ะ โน้ตโน้ตโน้ตไม่ต้องจับหน้ามัน โอ้โห ตัวนี้
โอ้ ตรงนี้
ตัวนี้แบบ
แบบดิ้นๆนะ
ตัวนี้ดิ้นแรงทุกครั้งเลย ตัวหมี
ตัวเหม็น
เออตัวเหม็น
นี่ละเลยละ
ไอตัวนี้ค่อนข้างกระดูกหน่อย มา
มันได้ติด
อ่ะมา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 